อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov Mode Carano Chess นะครับ ก็ วันนี้มาเล่นเป็น combo ที่น่าจะแปลกที่สุดละ ที่ผมเคยเล่นนะเหมือน แต่ไม่แน่นะเหมือนผมจะเคยเล่นหรือเปล่าเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็จำไม่ได้ โอเค ผมเลือกเป็นโอ้โหเลยนะ กิลเดอร์กับอินนิดนะครับ จะไหวไหม โอ้แต่ โอ้มันได้แค่อีกนิดอะเฮ้ยผมเอากิลเดอร์ดีกว่า อีกนิดเดี๋ยวค่อยหานะ โอเค น่าจะได้อยู่นะ แต่ไม่รู้จะสู้บ้านอื่นได้หรือเปล่านะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเป็น combo สี่ Saint นะครับ สี่ Tank แล้วก็ สี่ Guardian เฮ้ย item ชิ้นแรกดีเลยครับ ได้เป็นสมุดเขียว เดี๋ยวผมให้คิวเลนนะ ไม่รู้คิวเลนจะแบกได้หรือเปล่านะครับ แก๊กผมมาว่ะ โอเค เดี๋ยวผมเอา Guardian ลงไปก่อนแล้วกัน สอง Guardian นะครับ ลงไปก่อน มันอาจจะไหวนะ คอมนี้ โหฟอเรน เฮ้ย ฮายาสวย กวดฮายาให้ตาย เร็วๆ โห แล้วฟอเรนมาละ โห ตีฟอเรนก่อนได้ไหม ไม่ทัน โอ้ โดนฟอเรนแทงตายแน่แบบเนี้ย เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยครับ มงกุฎด้วยฟอเรนตัวนี้ เหลือจะเชื่ออุ้ย ฮายาผมสามตัวเลยเหรอ โอ้คิวเลนไปเลย ไปไกลๆเลย มาฮายาดีกว่า โอเค กิลเดอร์มาอีกตัวหนึ่งนะครับ จะไหวไหม คอมแปลกเนี่ย เอาง่ายๆเขาก็เรียกกันเป็น combo สายเหลืองนะครับ โอ้โห ตะไก่แย่งเล่นอีกแล้วอะ วันนี้ก็มากับตะไก่แล้วก็อะไรนะ อีกคนนึงนะครับ อะไร Aov อะ จงเจริญอะ กดมาสามคนเนาะ ก็น่าจะเป็นเพื่อนตะไก่นั่นแหละ สี่ Saint กิลเดอร์ซีเนียล อิกนิสยอน โอเค Tank ก็หมึกเทน โอเค อ่ะ Guardian ก็น่าจะครบทุกตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเหมือนจะขอเป็นเทลไหม อ่ะ น่าจะเป็นเทลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
I am the Ghost Walker.
มาผมต้องชนะครับ turn นี้ <laughs> ผมยอมเสี่ยงเพื่อซื้อกิโอ้โหอ่าดึงไปทำไมล่ะครับ ดึงไปก็เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไร สวยไปลุมตัวนี้ก่อน โอ้ได้ stun ด้วย อ่าไม่ได้ skill โอเค จบครับ ชนะ turn นี้ เฮ้ย ชิงโหดจัง โอเค เรียบร้อย เฮ้ย กิลเดอร์มาว่ะ ทำสามดาวได้ไหม เฮ้ย มาจริงด้วย มาจริงนะเนี่ย กิลเดอร์เนี่ย ผมกลัวไม่รอดมากเลยนะครับ คอมนี้ หรือต้นเกมเราต้องดีๆหน่อย แต่ถ้าไม่ดีผมว่าอาจจะสู้ยากมากๆด้วย คอมนี้นะ สี่ Saint แล้วก็สี่ Tank สี่ Guardian โห แปลกจัง แปลกมากๆ สายเหลืองเนี่ย สายเหลืองที่ใครต้องการ ห้ามมีสีอื่นด้วยนะ ก็น่าจะคอมเมนต์นานแล้วนะ คอม คอมเมนต์นี้นะครับ ที่ผมไม่ได้ดูเนาะ เพิ่งมาเจอเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ทำผมเลย โอเค ลองหยิบมาแล้วกันนะครับ ช่วงที่ผมทำคอมเมนต์ที่เป็นแบบ เผ่าสายแดงสายเขียวนั่น โอ้โห นานแล้วนะ น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ มา ลงเป็น Battle Mage Demigod ก่อนแล้วกัน โห บ้านนี้เหรอ ปั๊บ อย่างนี้ไหวไหม อ่ะ อย่างนี้ ได้อยู่มั้ง ลองดูครับ เอากิลเดอร์มารับหน้าให้หน่อย น่าจะได้อยู่ โอ้โห กิลเดอร์เจอฟอเรนติโน ปั๊บ เรียบร้อย โอ้ ฟอเรนเขาได้มงกุฎกันดีจัง โอ้โห บอกเลยเรียบร้อย อย่า อย่าพึ่ง โอ้ กิลเดอร์ อย่าพึ่ง โอ้โห ตายก่อน กิลเดอร์ผมตายก่อนเฉยเลย โอเคครับ ได้เป็นเคียวนะ สมุดเขียว เคียวตัดเลือด เหมาะกับเทลเลยนะครับ ถ้าเทลมาเนี่ย โอ้ บ้านล่างมีเทลแล้วอะ อ่ะซีเนียลมาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมลงเป็น Saint ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย จะสามดาวนะเนี่ย ทำเป็นเล่น อ่ะ ลงแก๊กได้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมเอานี้มาปิดก่อน เผื่อเจอบ้านแรกคิวเลนนะครับ มาด้วยกันเดี๋ยวเขาเล่นเรา อืม ยังไม่เจอนะ โอเค โอ้โห และใส่ไอเทมเต็มเลย ฟอร์เรนก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้ โอ้โห ฮายาผม skill ใส่ใครวะเมื่อกี้ เหลือจะเชื่อ อ่ะ เรียบร้อย สวยครับ ฮายาเตะ ฮายาเตะเราทำดีอยู่ ยังให้อภัยได้นะครับ แต่ต้องการกิลเดอร์อีกสองตัวนะ เพื่อจะสามดาวนะครับ กิลเดอร์สามดาวก็น่าจะง่ายขึ้นแล้ว โอเค อีกนิดมา เบลดัมอีก ตอนนี้ก็น่าจะขาดช้างนะครับ ตัวเดียวเลย ถ้าเจอช้างก็ Guardian ครบ โอ้โห แต่ Tank ก็น่าจะขาดหมึกขาดเทนนะครับ โอ้โห เจอบ้านแรก โดดไปนู่น โอ้โห โดดมานี่เฉย ทูเลน โอ้โห ทูเลนมันน่าไม่น่าล็อกตัวนี้เลย เฮ้ย ซีเนียลได้ ulti ด้วยนะ เอาดิ ฮายาผมยังอยู่ เฮ้ย สวย ฮายาลูก เอาหน่อย เอาหน่อยลูก โอ้โห ติดเคี้ยวด้วยฝั่งนั้น อื้อหือ เอ้ยเอ้ย ใจเย็น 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 เปด้า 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 ใจเย็น โอ้ สวยครับ อื้อหือ บอกเลยโดนตีอีกทีเดียวจบเลยเมื่อกี้ แค่ช้างโดนไปตีจบเลยนะ แต่ช้างเดินไปไม่ถึง ตายก่อน ไม่ได้ตีด้วย เดินไปโดน skill ฮายาไง ที่มันยังไม่หมดนะครับ โอ้แต่เทลผมไปไหนหมดเนี่ย ผมอยากได้เทลมากกว่าฮายาเตะเนี่ย โห แล้วฟอเรนสอง โห บ้านนี้เขาเล่นผมตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ โห ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ไหวดิ ไหวดิ สวย ฮายาทำดีจัด อื้อหือ บอกเลยฮายาตัวนี้มันลูกรักจริงๆครับ สวย โอ้โห แพ้ครับผมแบบนี้ เฮ้ย เอาว่ะ เคียวปาฏิหาริย์ ไปเวเก่งซะแล้วหายาเรา ขาดยอนนะตอนนี้จะสี่ Saint แล้วอะ หายอนไม่เจอ ตะไก่นั่นแหละแย่งผมไปนะ คลิปก่อนก็ทำกับตะไก่นะครับ คลิปนี้ก็มาทำกับตะไก่อีก คลิปก่อนน่าจะเป็นรวมเดอะแก๊งเลยแหละ รวมกิลเลยนะครับ เล่นด้วยการกดดักกันเองนะ น่าจะมาแจมแค่คนเดียวนะครับ ที่ไม่รู้จักนะ เกาะสะท้อน ซีเนียลดีกว่าไหม เผื่อได้ฮิวซะหน่อย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว อีกตัวนึง โอ้ ไม่เจอ เฮ้ย ยอนมาวะ
The sun shall vanquish darkness.
โอ้โห ขึ้นแปดยังไม่ได้เดี๋ยว เล่น Saint ก่อนไหม สี่ Saint ก่อนไหม Guardian เอาไว้ก่อนเนี่ย ลงสี่ Saint ก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะ work กว่า เฮ้ย แล้วผมอยู่ที่หนึ่ง ผมเพิ่งแพ้ไป turn เดียวเองนะ turn แรกปะ เออ น่าจะเป็น turn แรกนะที่ผมแพ้ นอกนั้นผมก็ชนะรัวๆเลย ฮายาเก่งจัดไง โอ้โห ฟลอเรนติโน มาถึงก็แทงเลย ไม่ใจเย็นมั่งเลยอะ ฟลอเรนนะ โอ้ฮิว เฮ้ย โอเค ฟลอเรนตายครับ โอ้โห ยอนซอยยับ ยอนซอยยับครับ ช็อตนี้ สวย เอาเรื่อง Saint มาแล้ว เหลือ Tank นะครับ แล้วก็ตัวของ Guardian ตอนนี้ Guardian ก็เหลือแค่ช้างตัวเดียว โอ้โห โอเค ไอเทมนี้ยอนใช้ได้ครับ สลิดสติงนะ แต่ถ้ายอนใส่กรงเล็บจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามีโอกาสติดคีไง อันนี้ก็ติดครับ แต่มันน่าจะตีช้ากว่าไหม สามสิบกับยี่สิบห้าหรือเปล่า ไม่ สีเนี่ยผมสอง โอเค ผมจะแปดแล้วนะ ผมแปดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ โอ้ต้องเจอช้างก่อนถึงจะลงสี่ Guardian ได้ ไม่งั้นก็ต้องเจอเทนเจอหมึกนะครับ ลงเป็น Tank ก่อน โห ยอนใจเย็น เอ้ย ไม่ใช่ยอนดิเทล เฮ้ย ได้ฮิว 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 รีบฆ่ากิว เอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว สวย หายาตี อ้าว นิ่งครับ ยืนนิ่งไปดีครับ มาดีครับ ยืนนิ่งไปดีครับ โอ้โห สตันสวยจ้า เรียบร้อยอยู่ดี แนวเดียวเดียวกันเลย โอ้โหสมุดเขียวสองเล่ม ใครสั่งใครสอนให้ใส่สมุดเขียวสองเล่มวะน่ะ โอ้เลยจะเชื่อ โอเค ช้างผมมาวะ Guardian มันต้องมาแล้วช็อตนี้ มา Guardian ดีกว่าครับ ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้โอ้ ไปครับผม ผมก็ชอบวางอย่างนี้นะ หลังๆละ เพราะว่า หลังๆเขาชอบดึงหลังกันไง โอเคสองครับ ไม่ซีเนียล ชอบดึงหลังกันเลย เอาชอบเอาไปวางข้างหลัง อ้าว หมึก ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย เอาละ มาด้วยกันเจอกันเองนี่หว่า ลืมดู โอ้ไม่มีตัดเลือดก็เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยไปดี เน็ตหลุดนะรอบนี้ สิบเจ็ดแต้มครับ ถือว่าเยอะนะ สิบเจ็ดแต้ม เทิร์นสิบสาม โอ้โห มาแล้วครับ กิลเดอร์ผมสามดาวจนได้ ตอนนี้ก็ครบไปแล้วนะ สอง combo นะครับ ก็เหลือแค่ Tank ละ แล้วก็เทลอีกตัวหนึ่ง Tank ก็น่าจะขาดเทนขาดปลาหมึกนะครับ ยอนผมก็ยังไม่สองนะตอนนี้ ผมจะขึ้นก้าก่อนดีไหมหรือจะรีหาตัวก่อนดีวะเนี่ย ขู่และเทนมงกุฎ เฮ้ยหุบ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 สวย กิลเดอร์เอายอนตัวนี้ให้ลงนะ กิลเดอร์ลูกรัก โอ้โห โดนยอนซอยหายเลย เฮ้ย สวยยอน ยอนซีเนียลตีช่วยกันสวยครับ อ่า เรียบร้อยแบบนี้ มาดีครับ สิบเจ็ดแต้มอีกแล้ว โอ้ ผมเจอแต่ละบ้าน สิบเจ็ดแต้มหมดเลยนะเนี่ย
The door to another dimension open.
ผมรีบอัพขึ้นเก้าดีกว่า ไม่รอละ คอมนี้มันต้องครบก่อนนะครับ ถึงจะง่ายนะ ตอนนี้ถ้าเจอบ้านไม่มีตัดเลือดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่า Guardian มันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงที่จะจะเด้งเลือดนะครับ ออกอีสานซะแล้วเด้งเลือด <laughs> ก็เป็นคนอีสานนั่นแหละครับ เป็นคนลาว เป็นคนลาว ไอ้ลาว ด่าตัวเอง ด่าตัวเอง อย่าตกใจทุกคน ไปกันต่อ โอ้โห แล้วหุบทำไม คือถ้า คนดูที่คอมเมนต์น่ะ เขาไม่ขอคำว่าอะไรนะ ห้ามมีสีอื่นมาแจมอ่ะ เชื่อไหม ผมเล่นเนี่ย ผมเล่นมาเชสเตอร์นะ ไอ้คอมเนี้ยผมเอามาเชสเตอร์มาเชื่อมเลยนะ
Rule over all the magic there is.
อ่ะ ใส่ยอนไปครับ ไก่อา หรือจะใส่เป็นซีเนียลก็ได้นะครับทุกคน แล้วแต่ชอบเลย แต่ผมเลือกเป็นยอนดีกว่า แต่ผมอยากได้ยอนสองดาวก่อนตอนเนี้ย ถ้ายอนสองดาวผมจะเก่งไง ผมก็จะยัดอาจจะยัดสมุดเขียวให้ด้วย เฮ้ยแต่ตอนนี้ turn สิบหกแล้วผมเหลือเก้าสิบเจ็ดก็ถือว่าเหลือเยอะนะครับ แต่ late game ผมว่าน่าจะสู้ยาก แต่ต้นเกมก็เอาเรื่องอยู่บอกเลย โอ้โห เจอตะไก่ตัดเลือดเรียบร้อยครับผม โอ้โดนยอนด้วยเฮ้ยโดนตัวเดียว โอ้ยอนตะไก่สองดาวอ่ะยอนผมดาวเดียว ไม่ไหวครับ โอ้สองสองโอ้ไม่ไหว ยอนซอยนิ่งเลย โอ้ตะไก่ไม่อ่อนข้อให้เลยเหลือตั้งสิบตัวนะ ตายเกิดครับ ล่าสุดนี้ผมซื้อไอ้ตัวนี้มารอแล้วนะ กลัวไม่เจอ Tank อาจผมอาจจะลงพวกโอเมก้าหรือลัมเบอร์ไปก่อนนะครับ เพราะว่าลงลัมเบอร์ก็ลงได้นะทุกคน เทนลัมเบอร์อ่ะ มันจะได้ element ด้วยไงช้างอ่ะ หรือจะลงปลาหมึกมันก็ได้ ไอ้ตัวบีดจากตัวของ บอลดัมด้วย ได้เลือกได้หลายทางนะ มันค่อนข้างเลือกได้หลายทางนะครับ โอ้โหเอ้ย นิ่งไว้ นิ่งไว้ เฮ้ย ซอยซ้ายดิลูก ตัว damage อยู่ซ้าย โอ้โห โดนสับฮา เหลือจะเชื่อเลย ยอนผมหายเลย เอา เอาดิ พลังยอนสองตัว อ่ะ นิ่งไป นิ่งไป นิ่งๆไปก่อน อยู่นิ่งๆครับ โอเค สิบเอ็ดแต้ม ผมบ้านข้างล่างเริ่มจะ กินกันไม่ลงแล้วอะ ลบน้อยจัดเลยแต่ละบ้าน เฮ้ย ม้ามาว่ะ กักม้าก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ผมเอาม้าลงอีกตัวได้นี่หว่า โอเค ไปครับ ไปครับ มา ผมจะก้าวแล้ว แปลกจัดเลย เห็น เห็นสีเหลืองแล้วแปลกมาก จะรอดได้ไหม โอ้โห แล้วม้า full set อะบ้านข้างล่างอะ โอ้โห ม้าตอนนี้ก็เกือบ full นะครับ โห จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห แล้วเจอตะไก่อีกแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ม้าก็ตายอย่างเขียด ไม่มี item ใส่ ไม่ได้ใส่ item ด้วยม้าผม โอ้โห เหลือสามตัว โอ้โห เยอะกว่ารอบก่อนอีกนะ ขอตัดสักตัวได้ไหม โอ้โห ไม่ให้ตัดด้วย เอาเรื่องเกิน เฮ้ย ม้าผมมาอีกว่ะทุกคน <laughs> ม้าผมทำสองดาวดีกว่ามั้งเนี่ย ม้าเนี่ย แต่ถ้าผมไม่เจอไอ้ตัวเทลนะ ผมอาจจะเล่นม้าก็ได้นะครับ ม้าผมจะสองดาวแล้วอะ เอาดิ ผมเล่นม้าก็ได้นะ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยงนะครับ โห เทน พร้อมสับปะน่ะ เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย เออ สิ อะไรนะ กิลเดอร์ กว่าจะหันมาตี ไอ้ตัวนี้ โอ้ ผมแตกนะเนี่ย โอ้ เน็ตหลุด อุ้ย ขอบคุณ โห ขนาดตัดช้างได้ยังลบสิบแปดอ่ะ โอ้ แล้วเทนสองดาวไง อุ้ย เกินไปทุกคน มีมงกุฎด้วยประเด็นอะ ไม่ใช่อะไรหรอก เหลือจะเชื่อ ไอ้ยอนผมสองแล้ว ผมเก้าแล้วนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรของผมวะเนี่ย เอาช้างลงไปทำไมวะเนี่ย เอาละ มั่วอีกแล้ว อะไรวะ จะรั่ว จะรั่วกับตัวเองนะ มาครับ ยอนเรา เออ แล้วทำไมผมไม่เอาไอเทมออกจาก ฮายาเตะวะ เออ จะรั่ว มีสมุดเขียวมีเขียวไม่ให้หมา เหลือจะเชื่อ ความเบอร์บังเกิดอีกแล้ว บอกแล้วอย่าทำงานเยอะ อ่ะ ตัดเลือดมาอีกครับ ยอนไหม ยอนผู้ช่วยข้า อันนี้ก็ม้าไปครับ เคียวเหรอ ม้าอีกตัว เอา แล้วมารวมกันทำไมเนี่ย ม้าสองตัวเนี่ย อะ โอเมนเอามาก่อน ใส่โอเมนเลยครับ โคตรดื้อบอกเลยช็อตนี้ อ่ะ กิลเดอร์ครับผม มา ตามหา เทน เดี๋ยวผมเล่นหมึกแล้วกันนะ เทนหมึกแล้วก็ เทลนะครับ เหลือสามตัวนะตอนนี้ คอมโบผมยังไม่ครบนะครับ คอมโบยังไม่ครบ โอ้โห เฮ้ย โอเค ดีไม่ปาดกลาง ปั๊บ เอาหน่อย เอาหน่อย ย้อน โอ้โห หุบม้า หุบทำไม เบาด้าม โดด โดด สวย เอาหน่อย สวยครับ เอ้ย เน็ตหลุดอีกแล้ว อ้าว มาด้วยกันนี่หว่า ลืม ขอโทษครับ ผมลืม โอ้โห ยังไม่แตกสักบ้านอ่ะทุกคน มันจะตึงกันไปไหนมาเนี่ย ตึงเกิน เอ่อ มงกุฎแล้วกันนะ อย่างน้อยเราก็ต้องมีเทนอะ เราจะเล่นเทนอยู่แล้ว อ่ะ ช้างผมสองครับ โอ้โห โอเมน มาทำไม เอ้ย เทนผมมาแล้ว
Reigns supreme.
อ่า
Grow up, grow strong.
ฮายาไปก่อนไหม turn ยี่สิบสองแล้วฮายาน่าจะช่วยอะไรไม่ได้หรือเปล่า โอเค turn หน้าก็ได้ ค่อยลงนะครับ เดี๋ยวดู turn นี้ก่อน โอ้โห ผมเจอบ้านนี้อีกแล้วว่ะ มาถึงสับผมว่าแล้ว เอามารอบนี้ยอนผมอยู่ ยอนผมอยู่ เอ้ย เฮ้ย เดินมาหายอนเฉย โอ้โห เรียบร้อยครับ แบบนี้เรียบร้อย ผมเนี่ยเรียบร้อย ม้า โอ้โห ตายเกิด โดดลูก สวย โอเมนแล้วยังไง โอเมนแล้วยังไง โดด สวยครับ โอเมนแล้วยังไง อ่า เลือดเหลือ เลือดเหลือ เอาดิ มาดิครับผม มา แตกสักบ้านไหมตอนนี้ โห หรือจะเชื่อยังไม่แตกสักบ้าน อะไรครับเนี่ย โอ้ หัวจะปวดเลยทีนี้ เทลจ๋า โอ้ ซีเนียล ซีเนียลจะสามปะเนี่ย ซีเนียลจะสามปะเนี่ย กิลเดอร์สามยังไม่พอเหรอ อ่ะ เทนลงไป เอ่อ ยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวยกไอเทมให้เทนก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาให้ใส่ให้ซีเนียลอะไรเยอะแยะ อย่างนี้ได้ไหม อืม หรือผมเอาช้างมาข้างหน้าดี โดด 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 โอ้โห ไม่ได้โดดด้วย เทลสตัน โอ้ เน็ตหลุดบ่นี่ เออ ตัดหน่อยสักตัวก็ยังดี โดด สวย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ยี่สิบ โอ้โห เหลือสี่สิบแล้ว เลือดเหลือสี่สิบแล้ว ยังไม่มีบ้านไหนแตกเลยครับ โอ้โห ตึงจัด จะเทิร์นยี่สิบห้าอยู่แล้วนะครับ ตึงเกิน โอ้โห ผมจะเอายังไงดี โอเค มา ผมลงอันนี้ไปก่อนนะ ลงไอ้ตัว อะไรนะ โอเมก้า ไม่รู้จะลงตัวไหนเลย คู่แล้วผมเจอตะไก่อีกแล้ว โอ้โหไม่ไหวอีกเหรอโอ้โหแล้วม้ามาถึงละเรียบร้อย โดดตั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 ดไปต้าให้หน่อยโอ้โหไม่ได้ด้วย โอ้โหจะแตก โอเคแตกไปแล้วบ้านหนึ่งโอ้โหเหลือเจ็ดเหลือเจ็ดบ้านอ่ะ ผมจะรอดปะวะเนี่ย ตอนนี้วางตัวอะไรก็ไม่รู้คิดไม่ออกเลยว่าจะแก้การวางตัวยังไงดี เพราะว่ามันไม่มีตัวปิดยอนไง ไม่ปิดไม่มีตัวปิดซ้ายขวา โอเคครับหมึกผมมาแล้วได้บีดมาช่วยอีกนิดนึง สองบีด อ่ะอย่างนี้ได้ไหมเอาม้ามายืนข้างหน้าอ่ะอ่ะ อย่างนี้ work ไหมเอออย่างนี้ก็ได้อ่ะ วางมั่วซั่วหมดแล้วผมตอนเนี้ย วางมั่วจริงๆนะครับคิดไม่ออกด้วยว่าผมจะวางยังไงดี หรือขยับอ่ะหรือ ขยับยอนมาฝั่งนี้ไหม เปลี่ยนฝั่งบ้างเพราะว่าตอนนี้ คือผมแช่ฝั่งนี้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ผมไม่ได้ขยับเลยเกมนี้
Justice reigns supreme.
เอ้ยซีเนียร์ผมสามว่ะ หาเทลนะเนี่ย โอ้โหเทลไม่ออกจริงๆว่ะทุกคน โหดูดิแต้มโหทีจิต <laughs> ไม่ใช่ทีจิตอะเหลือน้อยจัด อะไรของผมวะเนี่ย เบอร์เบอร์นะครับดึกละเล่นมั่วซั่วมาก ถ้าเล่นไม่เข้าตาใครอันนี้ผมขอขอโทษจริงๆนะผมขออภัยเลย ผมวางตัวมั่วมากตอนเนี้ยดูดิ คิดไม่ออกเลยจะวางยังไงดีวะ ซีเนียลแล้วกันนะ แต่ตัดเลือดเข้าเยอะแล้วนะ เออซีเนียลแหละไม่มีตัวให้ เอ่อ อ่ะใส่ซีเนียลเหมือนเดิมครับ ดาบสายฟ้าใส่ยอนก็อาจจะไม่เก่งเนาะสลิสติงน่าจะโอโอเคอยู่แล้วแหละโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ ได้อยู่เอาม้ามายืนค้ำก่อน ไอ้อย่างนี้นะน่าจะ work อยู่ วางอย่างนี้ มาครับจะแตกหรือไม่แตกจะติด top หรือไม่ติด top มาดูกันนี่แหละโอ้โห จบจบเทลเทลเก่งเกิน เออตัดหน่อยตัดหน่อยอีกตัวนึง โอ้ขออีกตัวได้ไหม โอ้โหไม่แตกไหม เฮ้ยสวยสวยสวยโดดสวยครับ โอ้โหตัดสองตัวข้างเออโอเคตัวเดียวไม่เป็นไร แตกสักสองบ้านได้ไหม โอ้โหบ้านนี้ไม่แตกด้วย แตกไหมโอ้ตะไก่แตก ตะไก่แตกตะไก่แตก ตะไก่ไม่ติดท็อปนั่นน่ะ เออ พลังงานบ้างก็ได้ โอ้โหโอเคโอฟ เทนเอาไปโอฟเนี่ย อ่ะ กิลเดอร์ครับ คิดไม่ออกเลยครับตอนนี้ เฮ้ย ช้างจะสามเหมือนกัน ผมจะให้ ผมจะให้ช้างดีปะเนี่ย โอ้โห เทลไม่มาครับทุกคน ก็ ผมขอเล่นตัวของม้าแล้วกันนะ เกมนี้นะครับ ก็เหลือแปดแล้วก็ติด top สี่แล้วแหละ โอเคมา ผมวางอย่างนี้แล้วกันนะ เอาตัวของช้างไปโดน โอ้ โดนทุกตัวแบบนี้ ตูม เทนสับหาย เรียบร้อย เน็ตหลุด จบครับผม โอเค ก็ยังดียังติดสีนะครับ แต่หงุดหงิดตัวเองเหมือนกันคิดไม่ออกเลยว่าจะแก้ยังไง โอ้ ถ้าสลับฝั่งไปอยู่ฝั่งนี้ก็โดนเปต้าเป่าเต็มเต็มลำเลยนะครับ โอ้ ของบ้านนี้ฟูจัดเลยก็ โอเค หลุดมาติด top สี่ได้ก็ถือว่าไม่แย่ครับ combo มันแปลกอยู่แล้ว ค่อนข้างที่จะเล่นยากเนาะ แต่ item เราก็มาดีด้วยต้นเกมนะครับ ก็เลยเล่นง่ายต้นเกม พอ late game โอ้โห เจอบ้านนี้เน็ตหลุดเลย น่าจะที่สี่ไหม โอเคครับ ก็ติดสี่อยู่ ก็ถือว่าไม่แย่ครับสำหรับ combo อ่าหก Saint หก Tank แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่หก Saint ดิสี่ Saint สี่ Tank แล้วก็สี่ Guardian นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าผมจะทำ combo อะไรก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าวางตัวไม่เข้าเข้าตาใครแล้วผมยังไม่เข้าตาตัวเองเลย <laughs> ผมยังคิดไม่ออกเลยผมจะวางยังไงดี ก็โอเคผมก็ประมาณนี้แหละ ก็ลองไปเล่นกันดูนะ เผื่อจะรอดนะครับ แต่ผมหาเทลไม่เจอจริงๆ ผมก็เลยใช้ม้าแทนแล้วกัน ส่วนไอ้เทลอ่ะ ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ผมรีจนหมดหน้าตักแล้วนะ มันไม่มีอ่ะ ก็เลยได้มาแค่นี้นะครับ ทีแรกว่าจะเล่นตัวของม้าเนี่ย แค่แป๊บเดียว เจอเทลก็อาจจะมาเปลี่ยนใส่ ก็โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ